สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nonstop Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Brave Nine อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือชื่อเก่าก็คือเกม brown dust ของเรานั่นเองนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ คลิปในวันนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการอัปเดต patch ใหม่นะครับ ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ ล่าสุดเลยนะครับผม ซึ่งผมมาทำคลิปค่อนข้างช้านะครับ เนื่องจากติดปัญหาตอนทำคลิปแรกไปแล้วเสียงมันค่อนข้างมีปัญหานะครับ เลย ต้องรออัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เลยอาศัยจังหวะนั้นนะครับ ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มจาก เว็บต่างๆเข้ามานะครับ เพื่อมาประกอบการทำคลิปคลิปนี้ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับผม ก็สำหรับรายละเอียดต่างๆในการอัปเดต patch นี้นะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาอีก หลายอย่างพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วย ไม่ใช่ผู้ช่วยเลยครับตัวละครใหม่นั่นเอง แล้วก็มี World Boss เข้ามาด้วยนะครับ หลักๆเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดู นะครับใน list การอัปเดตกันนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับผม ก็จะมีการเพิ่มทหารแล้วก็ผู้ช่วยใหม่นะครับนั่นก็ คืออาลเบียนแล้วก็ดาวิน่านะครับ แล้วก็มีตัวละคร4ดาวด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนความถี่ในการอัปเดตนะครับ คือหลังจากนี้ครับ เซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่ในปัจจุบันนะครับ จะทำการเร่งการอัปเดตให้ไวขึ้นนะครับ เพื่อให้ทันกับเซิร์ฟเกาหลีนะครับ เนื่องจาก มีการใช้ World Arena เข้ามานะครับทำให้ patch ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์ระหว่างเซิร์ฟที่เราเล่นกันอยู่ในปัจจุบันกับเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย ตามกันค่อนข้างเยอะนะครับทำให้มีความเหลื่อมล้ำกันนิดนึงนะครับ เนื่องจากใน patch ของเกาหลีเนี่ย เขาใช้ตัวละครที่ ใหม่กว่า แล้วก็บางคนก็ปั้นตัวละครใหม่ไว้ใช้นะครับทำให้เวลาย้อนกลับมา เล่น World Arena เนี่ยทำให้เขาไม่สามารถใช้ตัวละครใหม่ลงมาแข่งได้นะครับ ในจุดนี้ทางเซิร์ฟของพวกเราก็จะทำการอัปเดตให้ถี่ขึ้นเพื่อให้ทำให้ทันนะครับ ตามเซิร์ฟเกาหลีเขานั่นเองนะครับผม แล้วก็มีอัปเดต World Boss เข้ามา 2 ตัวนะครับ นั่นคือแดกโดและกอกอน่านะครับ แล้วก็มีจำหน่ายแพ็กเกจนะครับ ครบรอบ 2 ปีนะครับ เป็นแพ็กเกจเพชรนะครับ แล้วก็กิจกรรมเช็คอินหนังสือต่างๆนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเรื่องราวนะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นคล้ายๆกับของที่แล้วนะคือมีการนำบัญชีที่ไม่ได้เล่นนานออกนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่นะว่านำออกนะครับ คือ rename แล้วก็ออกจาก arena อะไรประมาณนั้นนะครับผม หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตัวละครใหม่กันก่อนนะครับ ว่า มันคือตัวอะไรนะครับ แล้วก็มีบทบาทมากน้อยแค่ไหนครับใน patch ปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นตัวในตำแหน่งครับ support นั่นเองนะครับ นั่นคืออัลเบียนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว support ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวมะเร็งนะครับ คือถ้ามัน buff ให้กับเพื่อนเนี่ยครับมันจะแบบลด damage ได้มหาศาลมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการติดค่า graze หรือการหลบหลีกนะครับ นั่นคือค่า agi นั่นเองนะครับ เนื่องจากความสามารถของมันเนี่ย จะ buff ให้ตัวเพื่อนของเราเนี่ยในส่วนของค่า agi ค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญอะ skill ของมันอะมีความพิเศษเฉพาะเจาะจงมันอาจจะไม่ใช่ตัวที่จะ buff damage ครับ แต่มันจะ buff ให้กับเพื่อนเราเป็นตัวที่ฆ่ายากขึ้นมาก ๆนะครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยมันมีการตีแบบไม่สนใจ def นะครับ การที่ได้การลด damage จากค่า agi มาในปัจจุบันจึงสำคัญมากๆนะครับ ตัวละครนี้ถือว่าโดดเด่นไหมผมยังถือว่าเป็นตัวละครที่ ถ้าเปรียบเป็น 5 ระดับผมให้ประมาณ 3.5 ถึง 4 นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นตัวละครที่ดีใช้เฉพาะทางแล้วก็ เหมาะกับทีมบางทีมด้วยครับ โดยเฉพาะทีมที่มีแกนฮิวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ skill ก่อนนะครับผม ตัวของอัลเบียนนะครับจะเป็นการ support ใน รูปแบบตัว X นะครับ หรือ 5 ช่องนั่นเองนะครับ แล้วก็ การ support เนี่ยที่ skill แรกนะครับ มันจะสามารถทำให้ตัวเองเป็นเป้าหมาย คล้ายๆกับ พวกตัวอย่างสเตลล่าอะไรเงี้ยครับที่ทำให้ตัวเองเป็นเป้าหมายในการ buff นะครับทำให้ไม่ต้องไปเล็งตัวอื่นนะครับ แล้วก็ด้วย skill นี้ยังสามารถนะครับช่วยลด ช่วยป้องกัน debuff นะครับ ประเภทลดค่าพลังด้วยนะทำให้ตัวเองไม่โดน debuff ประเภทลดพลังนั่นเองนะครับผม แล้วก็ skill ที่ 2 นี้ก็คือมอบความสามารถช็อต เวลาที่เพื่อนของเราไปตีศัตรูทำให้ศัตรูติดสถานะช็อตนะครับ ก็คือเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ แล้วก็ ยังเสีย HP อีกส่วนหนึ่งนะครับผมเป็นเวลา 6 turn นะครับ ที่เลเวลสูงสุด จะได้ที่ 12 turn นะครับผม แล้วก็เสีย HP นะครับ เป็นพลังโจมตีคูณ 10%นะครับ แล้วก็ skill ที่เด็ดของไอ้เจ้าอัลเบียนนะครับ ที่ทำให้ตัวมันทำให้เพื่อนเราโหดมากนะครับ ก็คือท่า 3 นะครับ ก็คือเพิ่มความว่องไวของเพื่อนนะครับ พลังสนับสนุนคูณ 60%นะครับ แทบจะ 100%นะครับ ก็คือแค่ buff ตัวนี้ตัวเดียวก็แทบจะทำให้เพื่อนเรามีค่า agi 100%แล้วนะครับ แล้วก็ยังช่วยลด damage ที่เพื่อนได้รับนะครับ เท่ากับพลังสนับสนุนคูณอีก 30%นะครับของพลังสนับสนุนเรานะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณ damage ที่ลดได้นะครับ เวลาเกิดสถานะเฉียดหรือเกิด graze นั่นเองนะครับ ก็คือเท่ากับนะครับปริมาณ damage ที่ลดได้ที่ตอนเกิดสถานะเฉียดนะครับ เท่ากับค่าเริ่มต้นนะครับ 35%นะครับ บวกเพิ่มอีก 40%นะครับ จึงสามารถช่วยลด damage ได้โดยประมาณนะครับ เกือบ 80%นะครับสำหรับค่า ที่สามารถลดได้หลังจากที่เกิด graze หรือเฉียดนั่นเองนะครับ ผมทำให้แบบ สมมุติศัตรูตีเรานะครับ เรา ตั้งรับอยู่แล้วได้แบบนี้ศัตรูตีแบบทะลุ def นะครับ พวกแองเจลิก้าอะไรเงี้ยครับ ตีแบบไม่สนใจ def นะครับ แต่ถ้าเกิดติดสถานะเฉียดนะครับ สถานะนี้จะช่วยลด damage ได้นะครับ จะแตกต่างกับการแสดงผลของ barrier นั่นเองนะครับ barrier บาง skill ก็คือโจมตีแบบไม่สนใจค่าลด damage จาก barrier อะไรเงี้ย skill นี้ก็สามารถป้องกันบาง skill หรืออาจจะทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผม แล้วก็ skill ที่4นะจะเป็นการ taunt นะครับ ให้ เพื่อนของเราครับที่ไม่ใช่เป้าหมายหลักก็คือตัวเองเนี่ยจะไม่โดน skill taunt นะแต่เพื่อนที่อยู่ในรอบๆในระยะของ skill เนี่ยจะได้รับ skill taunt ครับแล้วก็ยังลด damage อีก 30% ด้วยนะครับ เท่ากับตัวนี้ ถือว่าเป็น support ที่ เหมาะมากกับการเอามาใช้คู่กับแกนฮิลนะถ้าแกนฮิลได้รับ buff ของอัลเบียนเข้าไปเนี่ยผมมั่นใจเลยครับแองเจลิก้า จะฆ่าตัวอย่าง แกนฮิล ได้ยากมากขึ้นนะครับ หรืออาจจะฆ่าไม่ได้เลยนะครับ เพราะถ้าเกิดติดสถานะเฉียดนะ ก็ damage ก็จะไม่เข้าแกนฮิลนะครับ แกนฮิลจะเด้งเลือดขึ้นมานะครับ แถม ยังสะท้อน damage ไม่ติด debuff อะไรด้วยนะครับ นั่นเลยเป็นความสามารถพิเศษนะครับ ที่ทำให้ มันเหมาะที่จะใช้คู่กับแกนฮิลมากๆเลยนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวละคร4ดาวนะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ใน ตำแหน่งไหนอ๋อเป็น Warrior นะครับ ก็คือ Maxwell นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกี่ยวกับ เอาไว้กำจัดศัตรูที่มี skill ฟื้นฟูเลือดได้ดีมากๆเลยนะครับ skill แรกก็ buff ปกติที่เราเคยเห็นกันปกติอยู่แล้วนะครับ skill นี้ก็จะเป็น skill ประจำตัวของมันนะก็คือจะตีแรง ขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวน buff ประเภทฟื้นฟูที่อยู่ที่ตัวศัตรูนะครับผมแล้วก็ skill 3ก็จะเป็นการฟื้นฟู HP แล้วก็ skill wake นะครับเวลาไปโจมตีก็จะได้เกราะเข้ามานะครับ 65% นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับ ตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับผม เดี๋ยวผมจะพักตัวละครไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเน้นในเรื่องของ World Boss กันนะครับ ว่ามัน เป็นลักษณะไหนแล้วก็มีวิธีในการเล่นยังไงบ้างนะครับ World Boss ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาครับจะมี 2 ตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูที่ศูนย์ฝึกนะครับ นั่นก็คือ Rex Do และ กอกอน่านะครับ ซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้ทำตัว หรือว่ายังไม่ได้แบบ จัด rune จัดอะไรในการลงไว้นะครับ เพราะว่ายังไม่เคยลงนะครับ ก็ไปซ้อมๆเล่นมาครับดูจากแผนของคนอื่นบ้างนะครับ แล้วก็มาศึกษานะครับ ปรับเข้ากับทีมของเรานะครับ ว่าพอจะมีตัวไหนสามารถใช้ทดแทนกันได้ แล้วก็ช่วยเราได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ตัวแรกนะครับ นั่นคือ Draxdone นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับไอ้เจ้า Draxdone เนี่ยครับความสามารถของมันเนี่ยจะมีค่อนข้างหลากหลาย และทำให้เราต้องใช้เงื่อนไขของ skill ของตัวละครบางตัวละครมาช่วยในการ สู้กับมันนะครับ ความสามารถของมันเนี่ยก็คือเกี่ยวกับการสะท้อนช็อตหรืออะไรพวกนี้ครับ คือมันสามารถสะท้อนสถานะช็อตทำให้เหมือนกับว่าเราโจมตีไป turn หนึ่งแล้วมันก็จะเคาน์เตอร์มา turn หนึ่งอะไรประมาณนี้ต่อเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ เดี๋ยวเราไป ศึกษา skill กันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะตี World Boss นะครับ สิ่งที่เราต้องศึกษาให้เข้าใจมากที่สุดก็คือ skill แต่ละ skill ของ World Boss แล้วก็หลักการทำงานนะครับ เราลองมาฝึกเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลอง ปรับรูปแบบทีมนะครับ ให้เข้ากับทีมที่เรามีนะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมไปลองศึกษาลองเล่นมาแล้วครับ ไอ้เจ้าบอสตัวนี้ครับ มีความสามารถใน skill แรกก็คือ ในระยะเวลา 18 turn นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ครับ มันจะมี def 100%นะครับ ไม่สามารถลบล้างหรือลดค่าสถานะของมันได้เลยนะครับผม แล้วก็ยังลด damage ที่ได้รับอีก 70%นะครับ เท่ากับ ตีไม่เข้าแทบจะ 100% เลยนะครับ ตีเข้าน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ยังไม่รับ debuff ด้วยนะครับผมแต่ เงื่อนไขของ skill นี้คือ มันจะอยู่ 18 turn แล้วก็ถ้าเราโจมตีปุ๊บ มันจะช่วยลดระยะเวลา turn ที่อยู่นะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ 1 hit ลด 1 turn นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญคือ 1 ตัวละครที่ตีหลายๆฮิตอาทิเช่นคริสติน่า นะครับ นีย่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็พวก BDM ที่โจมตีหลายๆฮิตในการออกไป โจมตีใน 1 turn นั้นนะครับผมก็จะช่วยลดระยะเวลาของ skill นี้ลงไปนะครับพอหลังจากที่ระยะเวลาของ skill นี้ถูกลดลงไป ไม่ว่าจะเป็นการตีหรือการลดจาก turn ปกตินะครับบอสจะเปลี่ยนโหมดเข้าสู่อีกสถานะหนึ่งนะครับ ก็คือ สถานะลดพลังนั่นเองนะครับ โดยที่สถานะนี้นะครับบอสจะติดสถานะเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับผม แล้วก็จะถูกปลดจากการต้านทาน debuff ด้วยครับทำให้ตอนนี้บอสสามารถรับ debuff ได้แล้วนะครับเป็นโหมดที่อ่อนแอที่สุดนะครับ แต่ก่อนที่มันจะ เปลี่ยนไปโหมดเนี่ยครับเราต้องทำให้จำนวนฮิตของมันครบก่อนนะไม่ว่าจะหมดไปเองหรืออะไรก็ตามนะครับ ต้องทำให้ได้นะครับ เราจะโจมตีบอสเข้าเฉพาะโหมดนี้เท่านั้นนะครับ โดยในโหมดนี้นะครับบอสก็จะได้รับลด damage นะครับโล่ barrier นะครับอีก 70%แล้วก็ อันนี้จะเป็นโหมดแรกของมันนะครับ ช่วงเปลี่ยน turn อะไรประมาณนั้นนะครับ เวลาที่มันหมดสถานะนี้ปุ๊บ skill นี้ก็จะทำงานนะทำให้มันกลับไปสู่ skill แรกใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผม โดยหลังจากที่เรารู้แบบนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะโจมตีบอสตัวนี้ให้แรงที่สุดเราต้องหาตัว ที่สามารถทำ damage แบบไม่คิดโล่ barrier นะครับผมคือเจาะโล่ barrier เพราะว่าเมื่อบอสอยู่ในสถานะนี้แล้วนะครับ ค่า def ของมันจะกลายเป็นศูนย์เราไม่ต้องไปลดพลังอะไรของมันแล้วนะครับ คือหาตัวละครที่มี skill สามารถเจาะทะลุ barrier แค่นั้นพอนะครับผม แล้วก็ skill ที่โคตรอันตรายนะของบอสตัวนี้ก็คือนี่ครับ สะท้อน สายล่อฟ้านะเวลาที่เราไปตีนะครับ ต่อให้ตัวเรามี skill กัน debuff ก็ไม่สามารถกัน skill นี้ได้นะครับ คือทุกครั้งที่เราไปตีเนี่ย บอสจะสะท้อน skill สายล่อฟ้าเนี่ยมาติดที่หัวเรา แล้วหลังจากที่เราตีจบใน turn ของเรานะครับ turn ต่อไป สายฟ้าเหล่านั้นนะครับ จะฟาดลงมาที่หัวเราเป็นแถวตามรัศมีของ area ที่บอสใช้เลยนะครับ ก็คือตามนี้ครับ ก็คือตี1 turn บอสสะท้อน1 turn นะครับ โดนทั้งแก๊งนะครับ แรงพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้น เลยต้องจัดตำแหน่งให้ดี แล้วก็มี skill support เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวละครเราตายไวไปนะครับ ซึ่งบางตัว ขอย้ำนะครับ เราจำเป็นต้องปล่อยให้ตาย ถ้าศัตรูไอ ตัวที่เราตั้งไว้ไม่ตายเนี่ยอาจจะเสีย รอบนั้นไปเลยนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่สามารถทำ damage ใส่บอสได้นะถ้า turn มันเกินนะครับผม แล้วก็ skill ของสุดท้ายของมันนะครับ ก็คือเวลาที่มันโจมตีนะครับทำ damage เพิ่มเติมใส่ศัตรูนะโดยคิดจากพลังทั้งหมดนะครับ คือพลังชีวิตนะครับ 99%ก็คือแทบตายนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ค่อนข้างมี rune def นิดนึงนะครับ ใส่ให้กับ ตัวละครของเรานะครับ เพื่อให้มันสามารถทนไหวนะครับ แล้วก็ไม่ตายไวจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้น rune def จึงค่อนข้างสำคัญกับด่านนี้ระดับหนึ่งเลยนะครับผม สำหรับผมที่ลองไปเอามาใช้กันนะครับผมก็จะใช้ตัวประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ค้างไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะเพื่อให้เพื่อนๆนะครับ เอาไว้ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับ เพื่อ ใครนะครับยังไม่ผ่านแล้วก็ ยังต้องการที่จะหาแผนมาใช้นะครับ ก็สามารถดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบเจาะลึกเลยนะครับว่ามันทำงานอะไรยังไงนะครับ ตัวหลักเลยนะที่เอาไว้สำหรับปลดโล่เหล่านั้น ผมก็จะใช้เซตของคิเตน่านะครับ BDM นะครับมาช่วยนะครับ ตัวอย่าง BDM เนี่ยผมจะปล่อยให้มันตายเวลาที่โดนบอสตีนะครับ คือจะไม่ save ไว้นะ เพราะมันจำเป็นต้องตาย ถ้า BDM ไม่ตายเราจะเสีย turn นะครับผม แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็น skill เกี่ยวกับเพิ่ม damage ที่ได้รับให้มันนะครับ เยอะมากที่สุดเท่าไหร่ยิ่งเป็นไปได้นะครับ แล้วตัวทำ damage หลักของผมจะใช้เป็นบาบาร่านะครับ เนื่องจากมี skill ที่จะโจมตีนะครับ ใส่ศัตรูนะครับ โดยคิดจากพลังชีวิตสูงสุดนะครับ คูณกับค่า status ที่สะท้อนนะครับแล้วก็ทำให้บาบาร่าสามารถเจาะ ตัวนี้ได้แรง มาก ๆ เลยนะครับผม ก็ด้วย skill นี้แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น buff ของ I นะครับ I นี่ก็คือจะทำให้บอสตัวนี้โดน damage เพิ่มขึ้น 200%นะครับ แล้วก็ตัวอย่างเอสเธอร์นะครับ ก็คือจะใช้ skill นี้นะครับ เพื่อเพิ่ม damage ให้อีก 100%ทำให้มันโดน damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็นิยานี้เอามาแค่ปลด turn ของบอสนะครับ แล้วก็ โอเลเน่ก็ใช้ skill นี้เป็นหลักนะครับ ในการเพิ่ม damage อีก 100%แล้วผมก็ใช้ตัวอย่างอายันนะครับมาเพิ่ม damage ให้กับบอสตัวนี้ไปอีกนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งไอตัวนี้ครับ หรือตัวเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ คือถ้าใครมีตัวที่คล้ายๆ แบบนี้ก็สามารถใช้ได้ อาจจะต้องบวกไม่ต้องบวกสูงก็ได้นะครับ ก็คือใช้แค่พอที่เราจะมีนะครับ ยังไม่ต้องไปดันทุลังปั้นมันขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราอาจจะใช้มันได้แค่ใน world boss เท่านั้นนะครับ ส่วนอิซาเบลนะครับ ผมก็เอามา buff เพิ่มค่า cri ค่าอะไรนะครับ เพื่อ เพิ่ม damage นะครับ ให้กับตัวอย่างแคทเธอรีนนะครับทำให้มันสามารถยิงแรงขึ้นนะครับผม แล้วก็ buff ของเลฟิเทียนะครับ เพื่อมาป้องกันเวลาโดน skill ช็อตเราจะได้มีการเด้งเลือดขึ้นมานะครับทำให้ตัวละครเราตายยากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ที่สำคัญน่ะ อันนี้ผมจะ ย้ำเลยนะครับว่า บาบาร่าในการออกไปโจมตีจำเป็นต้องติด critical นะครับ ถ้า turn ไหนไม่ติดอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ คือรอให้มันติด critical อ่ะมันจะโอเคที่สุดนะครับ หรือใครอยากให้มันติดชัวร์ๆก็ใส่ rune cri เพิ่มเข้าไป แต่ผมอาศัยดวงนะครับ ผมใส่ rune cri damage ไป 2 เม็ดเลยแล้วครับ แล้วก็ อาศัยว่าติด critical มาก็ค่อย ไปรับรางวัลกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับ ซึ่ง damage ในตอนนี้ผมยังทำไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำทั้ง rune ทั้งอะไรนะครับ ผมขี้เกียจเปลี่ยนขี้เกียจสลับ rune นะครับ เลยเอามาทำแบบคร่าวๆเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ต้องการได้คะแนนเยอะก็ไป ปรับแต่ง rune ของตัวเองครับ เพื่อเพิ่ม damage ให้กับทีมของเรา แล้วก็ถ้าใครมีตัว sup ที่โอเคกว่าดีกว่า สามารถหยิบมาใช้ได้เช่นกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองเริ่มกันเลยนะครับอ๋อลิ้นพันเลยนะครับ ช่วงนี้ โอเคไปเริ่มกันเลยนะครับว่าผลจะเป็นยังไงนะครับเราต้องไปรอลุ้นนะครับว่าบาบาร่าจะติดคิหรือเปล่า ยกที่1นะครับ เราก็จะต้อง burn ไอ้เจ้า skill นี้ทิ้งไปให้ได้มากที่สุดนะครับ อ๋อไอ้เจ้า skill นี้ skill แรกของมันนะครับ อันนี้ผมอธิบายผิดไปนิดนึงนะครับ คือเราจะต้องโจมตีเท่านั้นนะครับ มันถึงจะ จำนวน turn มันถึงจะลดลงนะครับ ลดลงก็คือมันกำหนดไว้ 18 ครั้งครับ เราต้องโจมตีให้ได้ 18 ครั้งนะครับ ถึงจะเข้าอีกโหมดหนึ่งนะครับผม ตอนนี้บอสจะเข้าอีกโหมดหนึ่งแล้วนะครับ ผมใช้โอลิเน่ในการปิดนะครับ เพื่อ เพิ่ม debuff ให้บอสนะครับ ตอนนี้บอสก็ติด debuff แล้วก็เข้าสู่โหมดที่ไม่สามารถโจมตีเราได้แล้วนะครับ ที่เหลือก็แค่แปะ พวก debuff ต่างๆ ให้มันโดน damage แรงขึ้น นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ หวังเพิ่ม damage จากตัวอย่าง บาบาร่านะครับผมให้ได้ damage มากที่สุด ก็คือจบแค่ตรงนี้แล้วครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ damage เราจะไม่สามารถทำอะไรมันได้แล้ว ก็จบไปนะครับ ถือว่ารอบนี้ค่อนข้างโชคดีสำหรับทีมผมนะครับที่บาบาร่าติดคินะครับทำให้ทำ damage ได้ถึง8ล้าน4นะครับ ซึ่งถ้าผมมองว่า มันน่าจะเพียงพอสำหรับการรับรางวัลแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ จบไปคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวอย่าง แดกโดนนะครับ เดี๋ยวทีนี้ไปดูอีกตัวหนึ่งครับก็คือกอน่านะครับผม กอน่านี่จะเป็น คล้ายๆกับพวกเทอเรียนนะครับ ก็คือ รับ damage ให้มากที่สุดแล้วก็อยู่ให้นานที่สุดหรือ HP เยอะที่สุดนะครับ ถึงจะได้คะแนนเยอะนะครับผม ก่อนอื่นก็อย่างที่บอกไปนะครับ เราต้องไปศึกษา skill ของมันกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ความสามารถนะครับของไอ้เจ้ากอน่านะครับ ก็คือ skill แรกนะครับเขี้ยวงูนะครับทำ damage นะครับ เพิ่มเติมนะครับ โดยไม่สนใจนะครับ การลดปริมาณ damage ที่ได้รับของศัตรูก็คือไม่สนใจ barrier ของเรานะครับผมโดยคิดจากพลังชีวิตสูงสุดคูณ1 200%นะครับ โดนทีก็ หาที่รอดยากมากนะครับ แล้วก็ไปดูข้อยกเว้นนะครับ ยังรับผลจาก skill ลด damage นะครับ รับผลจาก skill การลด damage นะครับ ด้วยพลังป้องกันและการเฉียดนะครับ ก็คือ def ยังใช้ได้ การเกิดการเฉียดก็สามารถช่วยลด damage จากการโจมตีของ skill นี้ได้เช่นกันนะครับผม skill ที่2นะครับก็คือ ต้านทาน skill เพศขัดขวางการโจมตีแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ คือ damage ที่รับเท่าไหร่คูณไปอีก 1,000% นะครับคือมันแทบจะไม่ตายเลยนะครับแล้วก็ลอกคราบนะครับ ลบ debuff ทั้งหมดนะครับที่แสดงผลอยู่รวมถึง damage เพิ่มเติมนะครับผมอันนี้ผมไม่เข้าใจ skill มันเท่าไหร่ว่า เป้าหมายนะครับ มันเป็นเป้าหมายตัวเองนะครับก็คือเวลามันอันเนี้ยครับมันจะสามารถลบ debuff ได้นะครับ หลังจากที่มันโจมตีออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเราแปะ buff อะไรใส่ไปมันจะสามารถลบได้หลังจากที่มันทำการโจมตีนั่นเองนะครับแล้วก็ skill ที่ทำให้เรา สามารถต่อกรกับมันได้ในระดับหนึ่งก็คือ skill นี้นะครับก็คือทำให้ศัตรูที่ไม่ใช่คลาสสนับสนุนนะครับติดสถานะหินนะคือคลาสสนับสนุนเนี่ยจะไม่ติดสถานะสาบหินนะครับแต่ตัวอื่นคือจะติดหมด คนที่ติดสถานะนี้นะครับก็ จะ ไม่โดน damage ใดๆทั้งสิ้น นะครับเวลาที่ ติดสถานะนี้อยู่นะครับ ก็คือเหมือนกับว่า พยายามให้ทีมเราติดสถานะนี้ครับเวลาที่บอสโจมตีใน turn ต่อไปเนี่ย จะไม่โดน damage ใดๆทั้งสิ้นทำให้เลือดจะเท่าเดิมทุกสิ่งทุกอย่างจะเท่าเดิมนะครับผม ซึ่งไอ้บอสตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าตัวใหม่อย่างอัลเบียนสำคัญและเห็นผลได้ชัดมากๆนะครับคือจำเป็นต้องมีครับตอนนี้ผมมีแค่บวก9มันยัง skill มันยังไม่สามารถลด damage ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเลยใช้ได้แค่นี้แล้วก็เหมาะกับแผนเท่านี้ครับตัวละครผมยังไม่ถึงนะครับเลยไม่สามารถที่จะทำแต้มได้เยอะมากนะสำหรับเจ้าตัวนี้แต่แผนถ้าให้เล่นใช้คร่าวๆประมาณนี้ได้นะครับแล้วก็ ถ้าใครมีอัลเบียนนะครับใช้อัลเบียนช่วยนะครับ ในตำแหน่งที่ area ของ support ก็ อัดตัวที่แบบเลือดเยอะๆเอาไว้เลยนะครับว่าเรามีตัวเลือดเยอะมากแค่ไหนอยู่ในตำแหน่งนี้ทั้ง5ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตัวละครก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวที่ผมเอามาในแถวหน้าทั้ง3ก็คือเอามาประกอบเซตนะครับเพื่อให้เลือดมันเยอะที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตของแกนฮิลนะครับ เซตของเทมิสเซตของคาโอลี่นะครับทำให้เลือดมันเยอะขึ้นนะครับมันจะช่วยให้เราสามารถอยู่ได้นานแล้วก็ทำแต้มจากตรงนี้ได้นะครับถ้าเรามีอัลเบียนจะช่วยได้เยอะมากๆนะครับผม ตัวละครทั้งหมดที่เป็น support ที่ผมเอามาใส่ก็จะมีอัลเบียนนะครับมีเซเลสที่ใช้เพื่อ เพิ่มเซตแล้วก็ตัวอย่างเทมิสที่เพิ่ม ค่า AGI นะครับทำให้เกิดโอกาสเฉียดได้นะครับ ก็จะคร่าวๆโดยประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีอะไรมากครับเพราะบอสตัวนี้โจมตีแรงมากถ้าตัวละครเราไม่ถึง เล่นจบยากมากแล้วก็ได้คะแนนยากมากเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันโอเคมากแค่ไหนนะครับ ตัวละครผมอ่ะมันไม่ถึงจริงนะครับมันทำแต้มได้แค่นี้นะครับผมลอง test ดูแล้วอะไรดูแล้วหลายรอบแล้วนะครับมันก็ได้แค่นี้นะครับผมไม่ได้ทำไว้เยอะนะครับ ก็เราโจมตีปกติเลยครับ การโจมตีของบอสบอกคำเดียวทีเดียวแทบหายนะครับ แรงมากๆนะครับ แรงโคตรๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็ buff ไปเรียบร้อยนะตึ้มเห็นไหมครับ ทีมผมหาย2แล้วก็ติดสถานะหินนะครับ รอบต่อมาบอสตีปุ๊บไม่เกิด damage เราก็จะได้แต้มตามเลือดนี้นะครับแล้วก็เท่ากับว่าผมก็ทำได้ประมาณ 101,000 ประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะมากครับ เดี๋ยวรอผมทำอัลเบียนเยอะๆก่อนนะครับ ก็จะมีตัวละครเอามาใช้นะหรือใครมีตัวละคร support ที่เพิ่ม เกี่ยวกับค่า AGI แล้วก็ช่วยลด damage ในส่วนนี้ได้ก็น่าจะเอามาลองปรับใช้กับทีมตัวเองได้เช่นกันนะครับ ก็สำหรับ World Boss นะครับ มันก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วน กิจกรรมอื่นๆเนี่ย มันก็จะมีเพิ่มเข้ามาให้เรานะครับ นิดหน่อยนะ ไม่ว่าจะเป็น Hot Deal นะครับ ร้านค้า Hot Deal เขาก็เปิดให้นะครับ 1,000 สามารถซื้อได้เยอะมากนะครับ แล้วก็แพ็คก็จะเป็นแพ็คเดิมๆอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ มาแนะนำ เกี่ยวกับการอัปเดตการตี World Boss นะครับคร่าวๆเอาไว้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับ ได้ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็เอาไว้เป็นแนวทางต่างๆ ในการเล่นเกม brown dust นะครับผมไม่ใช่ brown dust สิ Brave Nine แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม